นัดดึกมายาย
กำลังบ่อนมากำลังบ่อนมา สวด ดูนะครับโอ้ย
แม่ขี่รถมาแม่สิหนาว ไม่ใช่บัดนี้ กินเกลือยังใส่ยาย
เฮ็ดปลาแดกบ่ครับรุ่นนี้
เฮ็ดปลาแดก
อ๋อมีแต่ปลาแดกนะทางนี้เนาะ
ปลาแดก
รู้จักเจ้าของนา
ไปจากขาย
บ้านป่า
บ้านป่า บ้านเพิ่นแห่งป่าหลายเพิ่นลงคลิปอีก หลายคักหลายแน่เด้
<laughs> ว่าบ่ต่างกันนะครับมันก็เป็นช่วงคือกันนั่นล่ะ
บ่
ครับ เอาบ้านเราก็ห้วยหลวงห้วยบักใหญ่หนึ่งคือกัน ช่วงถูกช่วงหยังก็หลายคือกันนั่นล่ะ
เสื้อแขนยาวกับพนันให้นุ่งเด้อ บัดเมื่อแม่หนาวไหม ใส่เข้ามานั่นนั่น
โอ้ยยามมื้อแลงลมพัดเย็นดีพี่น้อง
นั่นลมมาแล้วบาดนี้
เย็นจนหนาว โอ้เต้นออกแล้วพู้นน่ะ มากับของนะ
ปลากับของบ่ได้คั่ว เป็นปลาหนัง
<laughs> เป็นปลาหนังติปลาหนังที่บ่มีราคาบ่ครับ <laughs>
เฮ็ดปลาแดกนม
เป็นปลาหนังที่บ่ได้ราคา
มานี่บอก
พู้นน่ะโอ้คุณแม่เลาก็บ่ธรรมดาตั่วหั้น
มันน้อยๆ
แม่นครับ
ดอก
อ้างปลากำลังบ่อนมา
ข้างหน้านี่บ่
บ่ครับทางตรงน้ำไหลทางหน้า ทางข้างน้ำไหลพู้นครับ นั่นปื๊ยบัดนี้น่ะ อุ้ย <laughs>
นี่ปลาขาวด้วย
ปลาขาวปลาครับของครับ เมื่อคืนบ่ถืกบ่ครับแม่
บ่
เอ้า
ข้างหน้าก็ห้วยแล้วนี่
อ๋อ มีตั้งแต่ช่วงกำลังสิค่ำพอมืดแหน่คักๆก็เบิดติ
เบิด
คือกันเบิดซั้นน่ะ
เนาะ เด็ดหมอก่อน ตัวมันสิได้ตึก แต่ละปี
คือหม้องตึกคือหลายอยู่
มันตึกหลายอยู่แต่ว่าป่าบ่มีเด้ กำลังขึ้นมาป่าบ่ได้ลงนี่ป่าขึ้นนี่
ห้วยหลวงคืออ้อมบ้านอยู่ซั้นดอก
หลวงอ้อมบ้านอยู่แต่ว่า อัน
พู้นนะครับพี่น้องฝีมือเพิ่น
มันตึกเป็นนาเด้ นาแล้งมันตึกใส่ละ
<laughs> นั่นแหละ
หา ลงน้ำสาให้เจ้า
เลือดออกอย่าง
โอ้ยบาดนี้น่ะปาดโธ่ อุ้ย
ขาว บอกว่าเอาไม่คัดคัดหมองหันแน่
บ่ไหวบ่ไหวคานครัวรุ่นนี้
บ่ได้คั่วเด้อ
<laughs> บีบเลยบ่ครับ
มันอันนั้นมันเป็นปลา ขาวม่อน
อืม
แดกเลย
บ้านน้อยก็มีนี่ล่ะพี่
ฮะ
<coughs> นึกว่าอีไทยน้อย
ไม่ใช่น้อยก็มี ต้มน้อยน้อย
ยายนวลมาบ่อยากมาซื้อปลาแดกบ้านเฮาว่าซั่น
ปลาบ่คั่วสูตรเจ็ด
ซื้อไปแล้วมันให้ไปถากเก็ดไปทั่ว
แม่น
เราได้ล้างไม้เฮ็ดไม้ถ้าไปทางอื่น
แต่กี้ยาเราอั่น อยู่น้ำน่ะเราบ่ได้อยู่ในเศร้า
คั่วไม้ถากไม้
ขาด มีแนวอันเป็นเล็กมีด้ามให้ขาด
อืม
เห็นมาไปเด็กเงียบเงียบแล้ว
บ่เห็นหุ่งดอกของน้อง
จืบยามมันล่ะจั่งใดก็ถูกผู้อ้วนน่ะโอ้ย โพดแท้พี่น้อง
เต็มถุงแล้วมาเว้อ
ปาดปาดปาด
นั่งนั่ง
แขนน้ำไม่เล่แล้ว
ปาด
เออ
บวกเงย
<laughs>
เต็มถุงนี่แล้วก็ใส่ถุงนั่น
เออนี่
ก็อย่างเมื่อบ้านเล่นบ่ บ่ เจ้าปวดขาแล้ว
ขากูก็เศร้าเจ็บแล้วเฮ้ย
ช่วงกำลังถูกปลาขาก็เซาติ
อืม
บ่อยากเมือซ้ำ
บ่หากับปวดขาย่างกันบ่ได้
ย่างกับบ่ได้
<laughs>
กลางกระดุ้งกับบ่ได้
อืม
ป่าแล้วก็เจ้ามันปวดขา
<coughs> ปลากำลังถูกพี่น้อง ช่วงหัวค่ำเนาะประมาณ5 โมงแลง
เอา กูก็ย่านมือหนาบ่มีหม่องทึกเนาะ
5 โมงแลงฮอด5 โมงครึ่งประมาณนี้แหละครับช่วงปลาถูก
ช่วยมืออื่นค่ะมันบ่นั่นมันถืออยู่ได้นี่ ป่ามันขึ้นมาเนาะ
มื้ออื่นแต่เช้าบ่ครับ
เออ
อืม
ตีสาม
เอากุลาปลาขายังนะเฮ้ย
แต่เช้านี่โอ้เป็นตามาเบิ่งอยู่เดะเนาะ
ฮะ
ทุกอย่าง ปลาขาวกุลาปลาหยัง
ปลาขาวม่อนปลาขาวอีไทยน้อย
จืบพุ่นน่ะบู๊ยพี่น้องปาดโธ่
น้องเสือตามาใส่
เอ้ยดึงก็บ่ขึ้น
นี่
มันมาทางนั่นแน่น่ะป่านี่
ตามา
เพื่อจะไปโยกแล้วเดี๋ยวมันบ่มาหาเจ้า
ฟ้าวฟ้าวตักฟ้าววาง
อยู่ของพี่ละ
ฟ้าวยก
มันเต็มเลย ทางเดียวเนาะป่า ตั้งกับถุงมาซื้อใส่ให้
คนนี้จะปลาขาวม่อน
<coughs> ครับ
ก็ไหนไล่มาละมองหันมันเป็น
ปีกายนี่แห้งอัน
บ่ได้ติดจะคนดอก
เฮ็ดแล้วอันหมองปูนบ่ได้เฮ็ดคักดอกมีแต่ลือหญ้า น้องสวยนั่งตึกเอาอย่างเดียวมือละจักกะละมังลงหั่น <laughs> ว่าแต่ตีสามมันมู่ว่ากับพระท่านนักเทื่อ
พวกปลาข้าวของอ่างมึงเนาะคุณ
เอ้ามันเบิดแล้วบ่บาดนี้
มันบ่ขึ้นมาของยายเหลียวบ่เห็น
<laughs>
เด็กขึ้นมาอีกแล้วบัดนี้
หนาว่ากำลังบ่อนมาแล้ว
อืม
<coughs>
เจ้าของว่าป่านั่นคือบ่แลนแบบนี้
กระท่งบ่ น้ำมันสวยยังบ่เรียน เมื่อก่อนหันเห็นอยู่
จะท่ง เบิดช่วงแล้วมั้งค่ำแล้ว
ยกไล่ยกยกมึงอย่าไว้โดนป่ามา
พู้นน่ะโอ้ยกำลังบ่อนมาครับในป่าพู้นเนาะป่าพู้นน่ะเว้ย
โจ้หาหอกมัน
อืม
เป็นตาขี้เดียดแท้
เจอ
อืม <laughs> อ้ายบ่เฮ็ดหยังติ มันน้อยโพดครับเอาด่างใหญ่ๆกว่านั้นเลย
มันบ่ผมหมอง
อ๋อ สะดุ้งผู้ละพุ่น4ศอก5ศอกหนึ่งเนาะ หนังค่อยเบาค่อยยกได้เบิดมื้อ
เออ
5 ทุ่มค่อยจั่งเมือ
โอ้
<laughs>
มันห่วยจักหน่อยก็ห่วยแล้ว
ครับ
มืดก็ห่วยแล้ว
ว่าแต่ยุงยาวๆนี่ก็ห่วยติ
ท่านบ่เห็นขึ้นมากะ บ่พกหลาย ท่านเห็นขึ้นมามีแนบมีแน่นนะแม่น ตั้งอันนี้มันไปเกาะ ตามสอบขากับของอ่ะ
อืม
มันว่างบ่ถนัดมันจะเกาะ เห็นไหม
ปลากำลังมา สวดบ่ บ่ปานใดครับแต่ก็พอได้อยู่
มันไงปากกาไงห้างจางตัวพี่ผู้ว่าเบิ่งอู้
ไล่สวดว่าสั่นคือ
ไล่สวนอยากมาทายอย่างโอ้กูบ่เห็นขามึงเพราะว่า จะขาอยู่ใส่จักโตอยู่ใส่ละตูอยู่เนาะกูได้ ไป น้องเสือบ่ได้ตัวใหญ่เนาะเขา ตามือพุ่นละพี่มือจางพุ่น
ไงคักไงแน่จักว่าไหวแม่นไหม
กำลังสวบมาอีกแล้ว โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว จวด นะเฮ้ย มื้ออื่นได้นั่งเซเวเบิ่งเลยบาดนี้
มันคือบ่มีบ่ได้ติ
<laughs> มาช้าบ่ได้เด้อมื้ออื่น ถืกเพิ่นเอาก่อนเด้
เอากระตาไปใส่รถแล้ว มาให้เพิ่นมาถือ
<laughs>
บ่เอาคนเดียวดอก เอาน้ำอยู่ เก็บได้ก็ได้
แบ่งปัน แบ่งปัน
เต็มถุงแล้ว ยายสวยยกจัก 2,000 บาทได้บ่